เอาล่ะสำหรับซากาโมโต้ part นี้ผมขอบอกได้เลยว่าคุณจะได้เห็นสามตัว top ของรุ่นเนี่ยได้สู้กับตัวของลุงทากามุระละเพราะงั้นเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าสามโตนี้เนี่ยจะสามารถชนะลุงทากามุระได้หรือเปล่าและถ้าใครพร้อมจะดูคลิปนี้แล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go จากตอนที่แล้วที่ลุงทาคามุระโผล่มากลางดงแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าลุงแกโผล่มาทีนี่คือสะดุ้งกันทั้งสามคนเลยและลุงแกตอนนี้ก็แค่แกรกดาบออกมาทีเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหทุกๆคนนี่เอาอาวุธฟาดลุงแกไปทีเดียวเลยแต่ตัวของลุงแกก็สามารถกันเอาไว้ได้หมดแล้วก็ฟันเข้าไปแต่สามคนนี้เองก็หลบออกมาได้แต่คนที่หลบออกมาช้าเนี่ยก็คือตัวของอาคาโอะในร่างเสลอนั่นเองต้องบอกเลยว่าเจอาคาโอะเรานี่คือโดนฟันไปแล้วหนึ่งทีทางนากุโมะก็จับเจ๊แกเนี่ยลากออกมาลุงซากาโมโตะเราก็สงสัยนี่เราไปทำอะไรให้คุณทาคามุระโมโหหรือเปล่าวะเนี่ยนากุโมะก็พูดเสริมไปเลยว่าก็พวกเราถูกระบุเป็นเป้าหมายต้องกำจัดระดับ เอ พิเศษแล้วไงเล่าสำหรับลุงทาคามุระคงไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าศัตรูแล้วล่ะอาคาโอะก็ถามนากุโมะไปเลยว่าทำไมนายถึงช่วยล่ะเธอน่ะหุบปากไปซะอาคาโอะซึ่งในใจนากุโมะตอนนี้นี่คือแบบนี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพวกพ้องหลายคนต้องตายไปเพราะอุซึกิเป็นคนที่เราสมควรจะต้องฆ่าสิอาคาโอะที่เราเห็นตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่บุคลิกภาพมายาที่ความทรงจำของอุซึกิสร้างขึ้นมาอาคาโอะน่ะไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้วยกเว้นในตัวของเขาซึ่งนากุโมะเนี่ยก็บอกว่าอุซึกิขอเจอกับอาคาโอะอีกสักครั้งได้ไหมแต่ก่อนจะได้เจอลุงทาคามุระเดินเข้ามาข้างหลังแล้วไม่รีรอฮะลุงแกฟาดเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้โดนเขาเต็มกลางอกไปเลยให้ตายเถอะเรามัวทำอะไรอยู่กันเนี่ยถ้าเกิดอาคาโอะมาเห็นในสภาพนี้แล้วก็คงโดนหัวเราะเยาะแหงเลยแต่ก่อนลุงทาคามุระจะปิดฉากตัวซากาโมโตะเราก็เข้ามาที่ด้านหลังลุงแกก็เลยหันไปฟันลุงซากาโมโตะก่อนเลยแต่ว่าอ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะและสิ่งที่เหลือไว้มีเพียงแว่นตาของลุงเท่านั้นและใช่ครับลุงซากาโมโตะเราเปลี่ยนเป็นร่างผอมแล้วก็เตะลุงทากามุระถอยออกไปต้องบอกเลยว่าแรงเตะนี่คือรุนแรงจัดๆลุงทากามุระเรากระเด็นไปติดรถเมล์เลยมึงแต่ถึงจะกระเด็นติดรถเมล์ลุงแกก็ตั้งท่าเอาไว้ทางนากุโมะก็บอกว่ารีบหนีไปซะซากาโมโตะถึงนายจะผอมแล้วแต่ก็ยังสู้ลุงทากามุระไม่ได้หรอกแต่ทางฝั่งซากาโมโตะก็ ฉันกำลังตั้งสมาธิอยู่และลุงแกก็เข้ามาที่ด้านหลังซากาโมโตะแล้วก็ชักดาบออกมาแต่ซากาโมโตะเองก็กระโดดหลบออกไปได้จากการฟันอันนี้ไม่รีรอซากาโมโตะเตะเข้ามาแต่ลุงซากามุระเราก็รับเอาไว้ได้และลุงแกก็ฟันเข้าไปโอ้โหบอกเลยว่าแสกแหกแหลกหมดเลยซึ่งลุงซากาโมโตะเราเนี่ยคิดในใจไปเลยว่านี่นะยิ่งกว่าสมัยที่เรายังอยู่ในออเดอร์อีกหลายกาจกว่าเมื่อก่อนอีกอย่างนั้นเหรอคุณทาคามุระทางฝั่งคาชิมะตอนนี้นี่สงสัยนี่มันเกิดหาอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมหอศิลป์มันสั่นไปหมดเลยส่วนไอกาคุที่นอนอยู่ในตอนนี้มือของมันเนี่ยก็เริ่มขยับขึ้นมาละ ทางฝั่งของนากุโมะกับซาเลอนี่คือตอนนี้นี่แบบอ้อโหบอกเลยว่านอนนิ่งเป็นผักเลยมึงส่วนทางฝั่งซากาโมโตะก็หยิบป้ายขึ้นมาฟาดเข้าไปแต่ลุงทาคามุระก็กระโดดหลบออกไปได้แล้วลุงแกก็ฟันเข้ามาแต่โชคยังดีที่ซากาโมโตะเราก็หลบออกไปได้เช่นกันทางฝั่งของลุงแกนี่คือบ่นพึมพำพึมพำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ในจังหวะนี้ซากาโมโตะเนี่ยก็คิดว่าคุณทาคามุระพอฟันไปหลายๆครั้งเขาก็จะเก็บดาบเข้าฝักเพราะงั้นจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนที่จะชักดาบออกมาแต่ถึงซากาโมโตะจะหยุดไม่ให้ชักดาบแล้วมันจะทำไมอ่ะก็ปัดปอกดาบออกแม่งเลยและในระหว่างช่องอันนี้ที่เราเห็นหน้าของซากาโมโตะจู่ๆตัวของมันเนี่ยก็โดนขาดครึ่งไปเลยไอ้เหี้ยลุงแกนี่มันเก่งเกินไปหรือเปล่าวะในใจซากาโมโตะตอนนี้คือดูท่าแล้วคงไม่มีทางหยุดตัวคุณทาคามุระได้แน่ถ้างั้นก็มีเพียงแค่ทางเดียวคือต้องเล็งไปที่ดาบซากาโมโตะตอนนี้ก็ได้หยิบอาวุธขึ้นมากะจะฟันเข้าไปใส่ลุงทาคามุระอย่างรวดเร็วฮะตอนนี้ทางลุงทาคามุระก็กันเอาไว้ได้ตัวซากาโมโตะเราก็หยิบอันนี้ขึ้นมามัดตัวลุงแกเอาไว้แล้วก็โยนขึ้นไปตัวลุงแกที่ลอยขึ้นมาก็มีสปาเกตตี้กับน้ำอัดลมอยู่โอ้โหบอกเลยว่าหน้าแดกชิบหายแต่ก่อนจะได้แดกลุงแกฟันลงมาและเป็นจังหวะเหมาะที่ซากาโมโตะเองก็เข้ามาหาลุงแกเช่นกันและในจังหวะที่ดาบกำลังจะเข้าปะทะกับซากาโมโตะซากาโมโตะเองก็ใช้ด้ามปืนอันนี้มากันเอาไว้และสภาพดาบลุงทาคามุระคือบินหมดแล้วฮะใช้ฟันไม่น่าได้ละนากุโมะที่เห็นนี่คืออึ้งหยุดเอาไว้ได้เหรอเข้าใจละจงใจให้ใช้งานดาบอย่างหนักเพื่อการนี้เองสินะทางซากาโมโตะก็ยิงเข้าไปสองสามเปี้ยงแต่ลุงทาคามุระเองก็ปัดดาบอันนี้และใช้กระสุนอันนั้นเป็นการรับคมดาบใหม่ไอ้จิบหายเรื่องนี้มึงจะเวอร์เกินไปแล้วมึงใช้กระสุนรับดาบเนี่ยนะและลุงแกก็ฟันเข้าไปใส่ซากาโมโตะอย่างแรงโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้เลือดสาดครับผมและตอนนี้ซากาโมโตะเราเองก็ร่วงลงมาถึงพื้นนอกจากตัวซากาโมโตะจะร่วงมาพื้นแล้วลุงทาคามุระเองก็ร่วงลงมาเช่นกันและก่อนจะได้ต่อยกสองก็มีม่านหมอกมากันทั้งคู่เอาไว้ก่อนทางนากุโมะเนี่ยก็บอกไปเลยว่ายังไม่ตายใช่ไหมซากาโมโตะเอาละตอนนี้อยู่เฉยๆอย่าขยับตัวเชียวล่ะพยายามลบจิตสังหารเท่าที่ทำได้นะเพราะว่าตัวคุณทาคามุระน่ะจะตอบสนองต่อจิตสังหารหรือความมุ่งร้ายอย่างรุนแรงแต่การมองเห็นแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ก็น่าจะมองไม่เห็นตัวของพวกเรานะ่ะทางซากาโมโตะก็บอกไปเลยว่าฉันน่ะยังสู้ไหวอยู่มีผ้ากันเปื้อนอยู่ในอกเสื้อพอดีก็เลยเลี่ยงแผลฉกรรจ์มาได้แต่นากุโมะก็เถียงไปเลยว่าร่างกายของนายกับผมน่ะไม่ได้อยู่ในสภาพที่ต่อสู้ไหวแล้วนะแต่ถ้าหากอยากตายนักก็ไม่ห้ามหรอกและตอนนี้ลุงทาคามุระก็มาอยู่ที่ด้านหลังของนากุโมะแล้วโอ้โหเฮ้ยเอ้ยอย่างกับหนังสยองขวัญนากุโมะคิดในใจเลยโดนเจอตัวแล้วเหรออุตส่าห์ลบจิตสังหารไปแล้วแต่ลบไม่หมดเหรอเนี่ยดูท่าแล้วคงมีแต่ต้องสู้เท่านั้นสินะแต่จู่ๆลุงแกก็หันไปทางอื่นหันไปไหนวะนั่นน่ะโซมเข้าไปกาคุเข้ามาทุบลุงทาคามุระและลุงแกก็รับเอาไว้ได้อ้าวว่าไงคุณปู่ตัวของผมมาเชือดคุณแล้วนะ นากุโมะนี่สงสัยเลยนี่หมอนั่นยังไม่ตายเหรอเนี่ยทางสเลอก็พยายามห้ามกาคุยาและนอกจากกาคุจะมาแล้วฮารุมะเองก็มาเช่นกันโทษทีนะเคพอดีมาช้าไปหน่อยนะทางฝั่งลุงทากามุระก็แทงเข้าไปที่แขนของกาคุแต่กาคุเองก็เตะลุงแกออกไปและในจังหวะที่ลุงแกลอยอยู่ในอากาศทางฮารุมะก็ตบลูกอันนี้เข้าไปใส่ลุงแกแต่ลุงแกก็สามารถตัดมันออกไปได้อย่างง่ายดายโอ้โอ้นั่นน่ะคือตาแก่ที่นายเคยบอกสินะสัตว์ประหลาดของแท้เลยแฮะเห็นปะบอกแล้วไม่เชื่ออ่ะเพราะพวกนายรีบถอยกันเดี๋ยวนี้เลยนะโทษทีนะเคแต่มันถอยไม่ได้หรอกนะแต่ว่านี่นะเป็นคำสั่งนะฮารุมะตัวฮารุมะเนี่ยก็บอกขึ้นมาเลยว่าก็นะพอได้ลองสู้แล้วมันก็ทำให้ฉันตระหนักได้เลยล่ะว่าถ้าไม่ฆ่าเจ้านั่นตอนนี้สักก่อนพวกเราไม่มีทางล้างบางสมพันธ์ได้แน่แล้วก็นายเคยบอกฉันเองนี่เคว่าพวกเราเป็นพวกพ้องกันย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยซาเลอร์เคยบอกกับฮารุมะว่านี่ฮารุมะทำไมพวกเราถึงต้องโดนขีดเส้นให้ใช้ชีวิตโดยเป็นนักฆ่าด้วยนะอีกฝั่งของรั้วนี้กับฝั่งของพวกเราทำไมความหมายในการมีชีวิตอยู่ถึงได้ต่างกันขนาดนี้ฮารุมะเนี่ยก็บอกไปเลยว่าก็นะคิดเรื่องพันนั้นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกนะถ้าตะขิดตะขวงใจนักก็หนีออกจากที่นี่สิแล้วพวกเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองซักกสินเรื่องนี่นะจะทำอย่างนั้นได้ยังไงเล่าก็ฉันถูกฝึกมาแค่เพื่อที่จะให้เป็นนักฆ่าตั้งแต่ยังเล็กนี่ป่านนี้จะออกไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกธรรมดาก็คงไม่ไหวหรอกเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเค นายน่ะแค่กลัวมากกว่ามั้งทำไมต้องรังเกียจการเป็นนักฆ่าขนาดนั้นด้วยอะตัวของซาเลอร์ก็ตอบไปอย่างจริงจังเลยว่านักฆ่าน่ะเป็นได้แค่คนชั่วเท่านั้นแหละแต่ผมเองไม่สามารถเป็นได้ทั้งคนดีแล้วก็คนชั่วและไม่ว่าจะเป็นโลกแบบไหนก็ไม่มีที่ให้อาศัยอยู่ทั้งนั้นแหละทางฮารุมะเนี่ยก็ตอบไปเลยว่าอ๋อผมเองก็พอจะเข้าใจอยู่นะงั้นเหรอถ้าเกิดนายเข้าใจถ้างั้นก็ถือว่าพวกเราเป็นพวกพ้องกันแล้วล่ะอ่ะตัดกลับมาปัจจุบันที่ตอนนี้ฮารุมะกำลังสู้อยู่ทางซาเลอก็เข้ามาแตะไหล่พวกเขาแล้วก็บอกว่าพวกนายสองคนช่วยฟังทีนะคุณทาคามุระน่ะสติสัมปชัญญะดูไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จริงแต่ก็เป็นเครื่องจักรฆ่าคนที่ตอบสนองเฉพาะแต่กับจิตสังหารอย่างรุนแรงดังนั้นเลยตั้งสมมติฐานขึ้นมาได้ข้อนึงเพราะงั้นมาช่วยกันทีในจังหวะนี้ฮารุมะกับกาคุเข้าไปคุกวงในเรียบร้อยฮะโอ้โหบอกเลยว่านัวๆซั่วๆกันเลยทีเดียวทางฝั่งของซาเลอก็ใช้แส้ของเขาลัดมือของลุงทาคามุระเอาไว้ไม่ให้ขยับไปอย่างที่คิดเลยถ้าจุดประสงค์คือการพันธนาการคุณทาคามุระก็จะไม่สามารถรับรู้ถึงการโจมตีของเราได้ตัวซาเลอก็เลยโยนไอ้แส้อันนี้เนี่ยไปติดกับลิฟต์เอาไว้ ทำให้ลุงทาคามุระเราเนี่ยโดนดึงเอาไว้โอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้โดนดึงขึงเรียบร้อยแต่ถึงอย่างนั้นลุงแกก็พยายามจะตัดแส้อันนี้แต่กาคุก็โยนค้อนเข้าไปใส่ไม่ให้ตัวของลุงแกตัดออกไปได้ใครจะปล่อยให้ตัดเล่าลงลงไปซะไอ้ตะแก่เอ้ยและในตอนนี้ทั้งกาคุและฮารุมะก็กะจะเข้าไปปิดฉากพวกแกคิดว่าฉันเลอะเลือนสินะและจู่ๆลุงแกก็เสือกตัดแขนตัวเองขึ้นมาเฉยเลยตัดแขนไม่ว่าจู่ๆลุงแกเนี่ยก็จับแขนไอ้ที่ขาดนั้นต่อกับกับที่เดิมไปกาคุที่เห็นอย่างนั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่าแขนของเขาที่โดนลุงทาคามุระตัดไปเนี่ยมันต่อเรียบมากเรียบซะจนไม่นึกเลยว่านี่คือการโดนฟันและการตัดนี้เนี่ยมันเรียบจนเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อมันยังไม่ตายให้ตายสิโลกใบนี้เนี่ยมันมีแต่พวกสวะที่อยู่ไปก็ลกโลกเต็มไปหมดสูงเข้าไปเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ฮารุมะโดนฟันขาดครึ่งไปแล้ว ซึ่งก่อนที่ตัวฮารุมะจะโดนฟันเขาเนี่ยก็ได้ผลักสเลอออกไปและรับการโจมตีนี้แทนเอาไว้ทางฝั่งนากุโมะกับซากาโมโตะก็เข้ามาจะจัดการลุงแกร่างกายนี้จะสู้ได้อีกสักแค่ไหนกันนะแต่ลุงแกก็สามารถสวนกลับสองคนนี้ออกไปได้อย่างง่ายดายฮะและต่อให้สู้สองลุมหนึ่งลุงแกก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้หมดโอ้โหบอกเลยว่าไม่มีใครต่อกรลุงแกได้จริงๆเหลือเชื่อเลยคนคนนี้มันอะไรกันแน่เนี่ยคนหรือปีศาจวะและในจังหวะนั้นกาคุก็เข้ามาที่ด้านบนแต่ลุงแกก็เสียบเข้าไปที่กลางหัวของกาคุแต่กาคุที่โดนเสียบไปเขาก็ยิ้มออกมาและหักดาบของลุงทาคามุระไปนี่นะมันโคตรเลยเว้ยไอ้ตาแก่บัดซบเอ้ยและเขาก็จับคอเสื้อของลุงทาคามุระลากเข้ามาแล้วฟันตาของลุงทาคามุระไปแต่ถึงอย่างนั้นกาคุเองก็โดนลุงทาคามุระแทงเข้าไปที่กลางใจเช่นกันและในพริบตาเดียวที่ซากาโมโตะกำลังอึ้งอยู่ทั้งนากุโมะและซากาโมโตะก็โดนฟันเข้าไปเรียบร้อยฮะมะมองไม่ทันเลยสักนิดเดียวเราเอาชนะคนคนนี้ไม่ได้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ตายกันหมดแน่ทางสเลอที่มองเห็นกาคุกกับฮารุมะจรจมกองเลือดภาพ flashback ที่ต่อพวกเขาอยู่ด้วยกันก็ผุดขึ้นมาและนอกจากภาพของเพื่อนๆแล้วยังมีอาคาโอะผุดขึ้นมาด้วยเช่นกันต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้ตัวของเขาก็ถึงขั้นกับกรีดร้องออกมาเลยมันต้องเป็นพวกแกทุกครั้งเลยที่มาพาครอบครัวของผมไปทำไมมันเป็นเพราะอะไรและตอนนี้ลุงทาคามุระเองก็กำลังเดินเข้าไปหาสเลอแล้วสเสียงนี่เสียงที่ได้ยินนี่มันมันแกเป็นใครกันแน่อย่าอย่าเข้ามานะและก่อนที่ลุงทาคามุระจะฟันตัวของสเลอไปและก่อนที่ปลายดาบอันนี้จะถึงตัวของเขาตัวของสเลอน่ะเมื่อต้องเผชิญกับความเครียดรุนแรงรวมถึงเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อแบกรับความเจ็บปวดที่ยากจะทนไหวบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดการสร้างบุคลิกอื่นขึ้นมาซูมเข้าไปเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ลุงทาคามุระตัวขาดครึ่งไปแล้วทางซากาโมโตะกับนากุโมะที่เห็นนี่คืออึ้งไปเลยและตอนนี้ตัวสเลอเองก็บ่นพึมพำอะไรบางอย่างเหมือนกับลุงทาคามุระเป๊ะๆคำอธิบายเนี่ยก็ได้บอกว่าบุคลิกใหม่ที่ได้มาคือทาคามุระ โอเค ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับซากาโมโตะในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่าตัวบั๊กของเรื่องในตอนนี้ได้ตายหาไปแล้ว แล้วมันก็ได้ให้กำเนิดตัวบั๊กใหม่ขึ้นมาอีกแล้วฮะ โอ้บอกเลยว่าไม่บรรลัยก็บันเทิงอะทีเนี้ย เพราะงั้นมารอลุ้นกันดีกว่าว่าตอนหน้าเนี่ยตัวของซากาโมโตะกับนากุโมะจะรอดออกจากพิพิธภัณฑ์ได้หรือเปล่า และไอ้บุคลิกใหม่ของซาเลอเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างก็ต้องรอลุ้นในคลิปหน้าแล้วล่ะ เพราะงั้นถ้าอยากให้คลิปใหม่ออกไวๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเด้อ และก็อย่างที่บอกครับถ้าใครอยากดูคลิปซากาโมโตะก่อนใครแนะนำเลยกดสมัครสมาชิกเลยเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น ตัวของคุณเนี่ยก็จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครแน่นอนผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้มากๆเนี่ยช่วยกันกด subscribe ช่องเราไปถึง หนึ่งแสน sub กันด้วยเด้อ เพราะว่าตัวของผมเองอยากจะกอดโล่แสน sub แล้วว่า เพราะงั้นอย่าลืมช่วยกันกดติดตามด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย โอเค ยังไงวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเอาเป็นว่าจบคลิปกันดีกว่า ยังไงวันนี้ตัวของผม Gussy ก็ต้องขอตัวไปนอนก่อน see you แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปละ bye bye เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you say my name? Yeah, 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 yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, where can I see your face? You feel the same way, why don't you come?